คำขอจากทางบ้านค่ะ ลูกค้านะคะ ขอว่าให้ถ่ายคลิปลง TikTok ให้หน่อย ตอนแรกลูกค้าเลือกของแถมสีเขียวนะคะ แต่ว่าร้านเราไม่มีลูกค้าก็เลยเลือกเป็นสีฟ้าค่ะ แซลมอนโฟนก็จัดให้นะ ลูกค้าเครดิตผ่านค่ะ ผ่อนไปใช้ไปเป็นรุ่น vivo วี สามหก ห้า จี บางจับถนัดมือเลิศหรูสวยมาก ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากให้แพ็คเครื่องลง TikTok เนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ แจ้งพี่แอดมินได้เลยนะคะ ว่าแพ็คเครื่องลง TikTok ให้หน่อยแต่อาจต้องรอคิวนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าคิวลูกค้าเนี่ยเยอะมาก และอีกหนึ่งคำถามที่หลาย ๆ คนชอบสงสัยนะคะว่าแซลมอนโฟนมี Android ไหมนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นคำตอบนะคะ ทุกคนแซลมอนโฟนเนี่ยมี Android ทุกคนแต่เราอาจจะไม่ค่อยได้แพ็คให้ดูบ่อยใช่ไหมแต่ว่ามี Android นะคะ ทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบให้ดูเลยนะคะ ว่าเราก็มีเครื่อง Android นะสำหรับ Android นะคะ จะผ่อนไปใช้ไปหรือผ่อนครบรับของหรือว่าซื้อสดก็ได้หมดเลยนะ ทุกคนละพลาดไม่ได้นะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจเปิดผ่อนเนี่ย เปิดผ่อนแค่ หนึ่งร้อย บาท รับส่วนลด แปดร้อย มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone สิบเอ็ด ไปอีกหนึ่งเครื่อง สนใจจิ้มลิงก์มาได้เลย